ยก หัว โลไปว่ะ นะ ใส่เบอร์ครับ
เดี๋ยวเอาปลาเปิ้นมาอวดนะครับ
โอ้ใส่เบอร์ครับโอ้
เอาปลาเปิ้นมาอวด
คือล่ะ อันนี้เจ้าของปลาครับผม ใส่ เบอร์ เสียดายตอนน้ำเดือดอ่ะ ข้ามไปอีกนะครับ โอ้โห ไอ้บัจจิป่าของไอ้เสื้อแดงนะครับเป็นป่าของไอ้เสื้อดำครับผม <laughs> มาแล้วครับนะครับปลากันปีกแล้วครับ เดี๋ยวขอดูปลาโปรต้นนะครับโปรต้นแข้งลาย นะฮะ เชเตียวในโดเรมอนตัววันนี้ นะครับสวัสดีครับพ่อเอกนะครับวันนี้กะมาจอมป่าบ่อเฮียเดือนนะครับนะฮะ บ่อเดิมที่พ่อเอกมารอบแล้วนะครับที่ปลากันคนนะครับวันนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่วันนี้พ่อเอกบ่ปามนะครับ อะไร ไปตีปลาลิมมาในปลาลิมตัว <laughs> ก่อนจะเข้าหมายนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศเวทบ่อนะครับ พอวันนี้ก็น่าจะมีประมาณสัก20สาย น่าจะนะครับ มากันเต็มแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเรารออัน จับฉลากนะครับจับล็อกครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ล็อกยังครับ ตอนนี้ก็จับล็อกกันแล้วนะครับ ฮะจับกันแล้วจับล็อกกันแล้ว เดี๋ยวไปก็ต้องไปจับล็อกนะครับ
เริ่มตั้งไหนนี่เหรอ
ครับครับผมสวัสดีครับพี่ในมงยัง
เบอร์5
นี่กะโอ้ใกล้เอกอะระวังเด้อนี่นะ จัวอย่างเดียวนะนี่นะ
นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เอาอาหารมากี่ถุงครับ
วันนี้มาประมาณ5 โลครับ
เอามาลง
การจะมาฝั่งบอยแม่งทำมันเหล่าเลย
<laughs> อีตายกะเอียคนตาข้างกะให้กะเอีย ครับผมเดี๋ยวขอจับสลัก อะไร แข่งลาย จับมา เบอร์7กะ
เหมาะ เฮียตื้อ
อ่ะเบอร์7ครับ มา ได้เบอร์7นะครับก็จะไป เตรียมครัว ลงโมง7ใครได้โมง8ได้โมง7แต่
แรกวะ
ฮะพี่ได้โมงอย่าง
19
<laughs> ปุ่นไง ปุ่นไง ตอนนี้ก็จองกันเรียบร้อยนะครับได้โมงได้หมายกันแล้วครับ นะฮะเตรียมอุปกรณ์กันแล้วครับตอนนี้ ส่วนพ่อเอกได้โมง7ครับนี่ครับโมง7มาดูกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานก่อนครับเตรียมครัวกันครับ
ตายแล้วประมาณ70นะ
เนี่ยอันเจ้ามาแล้ว
แฮไม่ได้จอมอ่ะ
แหมว่างขวาว่างเฮ้ยพ่อเอกเนี่ย สองรถเลยนะ
ลงกันกะ
เดี๋ยวให้เมียจอมไงครับผม
กินเหล้าอ่ะ
ได้วางนี่ผม
กินเหล้าอ่ะ
ปามเจือ หมดปอขึ้นเก้าอี้อ่ะ
มามีหลังรถหลงไม่เอาลงมา ไม่เอาลงมา มีหลังรถนี่อยู่นี่นะ
ชิป
เอารถ
ใจละเนอะ
ลงละ
แล้วบอก
2 นาที
เอาเตอร์
พ่อเหมือนแล้วนะ
พ่อหมดแล้ว
พ่อเหมาเลย
เอาเลยเนาะ
น้อยเดียวได้2 นาทีได้
ที่ขอเปล่าถึงยังโลกอ่ะ
ง่าย ง่ายตัวยังว่า
ตัดออกโมไอ้ต้มเหมือนก็
ปลายังว่าอาหารอะไรอย่างเนี้ย อ๋อมา กลางสีเนี่ย
มันบอกว่าห้ามส่งของให้เขา
ทำไมอ่ะ
มันบอกว่าห้ามส่งของให้คนอื่นนะว่าอี้
ตายโอ้โหเอานะ
ส่งให้เขาคนเดียว
เย็นมันแล้ว โอ้ยหาจบ
ลงน้ำก็แล้วกันไอ้ทุกฮะ
โอ้
โอ้จะไม่ตายแล้วนี่
นี่ยายผ่าทำแล้วโว้ย
ไปนี่
อันนี้ของโค้ช
ลองหันลอง
นี่อัน โอ้ปลาถึงแล้วนะ
โอ้มาที่ถนนใหญ่เหรอ อ๋อ ของเรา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  ย้อนขึ้นมาย้อนขึ้นมา นี่ร้านไอติม
มาใกล้ๆ
ออกมาเลยเหรอ
โอ้แต่ว่ามันหมดเข้าอ่ะ
ได้อยู่ จ้องกับดีกา
สามกำอ่ะ
จ้องกับดีกาไว้กับดี
ยายนั่นคือที่ไหน โอนให้เลย เดี๋ยวเอกยูทูบโดนเมียลูกกำละเดี๋ยวก่อน ซับเจือ
เอาหมก กำเลย โอ้โห โลปลายวะ
มาเฮงเหรอวะเนี่ย
กูก็ว่ามันอย่ามาคันหัวเต็มอยู่
เก็บกดมาหลายบ่อแล้วก้านี่
เอ๊ะ เอาเถอะ
ฮะ
นิ่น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 
ลูกที่แตก
ไม่ได้ถ่ายก็ได้พี่
อืม
ถ่ายมาแล้วพี่ ทันพี่อันนี้
หาน หาน แต่มันรับแข่ง
ป่าเงานะลุกกับหายละ
โอ้เขาไปกันนะพี่
มันก็นี่อยู่ดี โดนแดดอยู่ดี โอ้มันเลือดมันออกอ่ะ
เอานี่
เออเลือดมันออก
ต้นยี่ซกไงกะ ต้นยี่ซกไงกะ
เออเนี่ยอะไรเนี่ย
นินวักเนาะ งัดขึ้นไป
เออขึ้นละ
แม่น
ฟังมาเฉยก่อน
อืม โอ้ยเป็นดีเข้าตักให้ตัว
ร้อนอยู่ร้อนนี้อ๋อ มันโดนละ ไม่ครับ มันต้องกี่ที่อีกนะ โอ้ยแห้งแล้ว ขอโทษทีเด้อ
เนี่ยเบอร์เก้านะได้ปล่อยนี่
ซ้ำแล้วนี่มันจะนอกมันนอกอะ
โอ้
ซ้ำอยู่เนี่ย แต่นั่นน่ะที่เลี้ยวนั่นน่ะ ตัวใหญ่ตัวลบไปลบไปมันเปลี่ยนไปหมดอ่ะ
อุ้ย
มันยัง
อุ้ยอุ้ย นี่แหละตาย
ไงก่อน อันนี้ตายเนี่ย
นี่คือจมเลย อ่ะเอาใส่อันนั้นมาผ้านะว่าจะไปไว้ให้
เดี๋ยวนั้นมันจะขึ้นถึงนี่ เอาละ ใกล้ตะกำกันได้ไหน ลงน้ำว่าเว้ย
เลี้ยวเข้ามาไกลหูโค้งอย่างนี้ได้
อืมตายกันอีก ตัวมันใหญ่ ตัวมันใหญ่แต่มันยังไม่กินแห้งเลย
โอ้อยู่ได้ละกันอย่าง โอ้ละ ตัวน้องเฟ้มันอยู่ไกลอ่ะ
โอ้
โอ้
ตาย
จะกินกาแฟ
หมูเทียม
โอ้มาแล้วครับ กบไม่วะ กบไม่วะ
เคยมีที่ไหน
มันน่าเสียเอวได้ ต้องไปที่เดียว
ได้จริงว่า ป่า นี่ป่าง่าว พูดด้วย นกปูดสัตว์ต้นดูหัวแม่เนอะ มาสวน มาสวน ผมต้องการเมตรบาท
ปลากำลังกิน
ปลากำลังกิน
พอเป็นกินได้นะ
ป่าว่ะ
เดียวอ่ะ มันได้หันขนาดได้หันมันยังบีบคอหรอก คิดเวลา
ป่าแป๊ดได้เหรอครับ
อะไรเงี้ยนะ
ตะเพียนขาว
แก่ตัว
โอ้ย มันจ้างยังไงมันลืม
งานโทษไม่พันเลยอยู่ว่าอยู่แต่ สร้างรถแล้วขึ้นเนี่ย
ป่ายโก เจ้าแล้วนะ
แต่งหน้าแต่ไปเฮ้ย
ก็ติดเจ้าแล้วนะ
เดี๋ยวเราไม่เห็นเติบกับขี้เนี่ย ป่าขึ้นได้ ลูกค้าขึ้นนี่
ครับเที่ยงแค่ตะวันเนาะ
แม็กมันนี่ได้แม็กแรปปิ้ง
ไอ้จวนมาวันนี้ผมพี่หวังเนาะ
เดียวมาได้
โอ้โห แต่ ไหน
อ่อน
มันเป็นปลาเกี้ยกะ ตั้งใจตั้งไว้ตั้งไว้ ตั้งไว้
ซ้ายขวาซ้ายขวาโดนซ้อม
กินแล้วนะ โอ้มันเป็นปลาใหญ่ในบ่อเลย
บรรยากาศแบบนี้บอมชิ
โอกะ โอ้อีโซเปิงกะ
เดี๋ยวออกเจ๊กัน
โอ้ ไอ้ แม็กมึงจะลาบก่อน
ซาพักไฟหอมด่วนมาล่ะโทษ
นะ ไอ้แม็กมึงจะลาบไอ้แม็กไปไหนอะ
ตัวที่ออกเจ๊กัน
เนี่ยนะ
ไปสั่งเครื่องในหมูไว้รอเลย
ลาบได้เลยนะเนี่ยต้องให้ลาบเลยเนี่ย
ว่าโอ้
มันแห้งแล้วเนาะ แม่
โอ้ผม
อันไหนเนี่ย
สมังเวทหรอ ก็บอกไม่ตอนนี่แกโง่จะเอาเลย
เกือบโล 7-8 ขีดไง
มันโดนเนาะ
2 โลปลาย 3 โล อ่ะไม่อย่าด่าเด้อกูเอาที่บอกไม่บอกไม่เอาไอ้เด้อ
เอากับข้าวยัง เหมาะขนาดดัก
ได้บอกว่าอย่าเอาหมดหรอก
เต็มปาก
บอกมันซื้อนอโอ
โอ้ มีแต่ปลาหลิมเนาะ ไปแล้วนะครับนี่
ไอ้วงนี่ได้ป่าหลิมได้ไดน่ะ
ฮะ เป็นที่เขากันเบ็ดหักอ่ะ ถ้าไปตีปลาหลิมมา เอาทองวะ
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่นะกันตัว
ไหน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไหม
เอ้ย โอ้ ตัวนี้ใหญ่แต่
โลครึ่ง
นี่ โลไป หวาน
เดี๋ยว ให้กันโชว์หน่อย
ปอเตะ
เอาโชว์ที่พอดิ
อ่ะโอเคแม่เอาไปขายเริ่มต้นศูนย์ใหม่
เมากันสาว
โอ้อันนี้ยีซกยีซกเฮกา ยีซกเฮกา
ยี่สงมันจะมีนะ
ยีซกเฮกา นี่
ครับ
โดนแล้วครับ อีกะ
งูหันพอดี
อันนี้สวยขนาด อ๋อนี่ยี่ซกตัวที่กระโดดตะเกีย
โดนไปโดนมา
โดดไปโดดมาโดนเตะ
เดี๋ยวช่วยน้องก่อนเนอะ
อ๋อ โอ้ โอเคครับ
โอ้ก็ลุงกับผมไปเจ๊อันน้ำเหลือก่อน
ได้กับหูนี่200เลยเนอะ
โอ้ปลาบ้าเลย ปลาบ้า ปลาบ้า
ปัดโต พักไปหอมด้วย
ปลาบ้า
โอ้ตาติดกูดัง
โอ้2 โลไปเกือบแสมเนี่ย ก็ เมื่อสวิงนี่เก่งด่ะ ใส่เบอร์เบอร์ครับ
เอาปลาเปิ้นมาอวดครับ
โอ้ใส่เบอร์เบอร์ครับโอ้
เอาปลาเปิ้นมาอวด
คือล่ะ โอ้เบอร์เบอร์ครับ ไข่หมูครับนี่ครับ
ลูกหมูระเบิดนะ
นี่ฮะนี่ผมชุดหนึ่งโป้ทั่วอยู่ในคอมันอะ โอ้ในคอแต่ละ ยังกลับมากินอยู่เนาะ คนนี้ได้นะครับ แต่คนนี้ขอโทษครับผม
เขาเล่าที่
ปลาเขาเล่าที่วะ
มันได้อะ
คนครับพูดครับ
เป็ดมันถึงสั้นเนี่ยอ่ะพี่
ตัวเลขตัวเลขใหญ่ตัวเลข นี่แผงหน้าเตะเว้ย
ยี่ซกแท้
มันอย่ามาสว่างขนาดนี้ตาบอดมากินของเขาสักตัวนึง
ปลาบ้าแต่
ไม่ใหญ่เว้ยบอก นักขนาด
ได้เวลา
ว่าเมียให้กับเพื่อนแต่เด็กก่อน
ป้าเตียวขายไปแล้วนะเอาเดิมเลโพนะเอ้ยหอมเตียวแก้วมาจูด
ขอเปลี่ยน
เอาสวิงมาเนี่ย
โอ้หมอว่าจะไป
ไอ้ตา
อืม
มันคือ สวิงอยู่ไหน
ปากเราไปไหน
ครับ ยักษ์ปักลานมันไป แต่ยังตัวสำราญนะ
เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันเนาะ
โอ้เขาจะไม่เกาะ
นี่ ไว้
เ
ว็บผมเขาตะโกน ขอทุนนะ
ครับผมเบอร์ อ๋อนี่งามเลยตัวนี้เลย พอปลาไอจืนนะครับผมเนี่ยครับมาดูปลาเปิ้ลครับนี่อันนี้เจ้าของปลาครับผม ใส่ เบอร์ เสียดายตอนน้ำเดือดอ่ะ โอเคนะครับพี่ มันครับสวัสดีครับ มาแล้วครับนะครับปลากันปีกแล้วครับ เดี๋ยวขอดูปลาโปรต้นนะครับโปรต้นแข้งลาย นะฮะ เชเตียวในโดเรมอนตัววันนี้ นะครับ เตียวในโดเรมอน ไปแล้วครับ ฝั่งเอาป่าไปขายครับ ครับ ฝั่งตรงข้ามไปอีกนะครับ โอ้โห ไอ้บัจจิป่าของไอ้เสื้อแดงนะครับเป็นป่าของไอ้เสื้อดำครับผม บอกไหวแล้วครับต้องเก็บหัวเก็บของแล้วครับลมมา ฝนมาแล้วครับ พอน้องคนนี้ก็ยังตามอยู่นะครับ ญาติน้อยหนึ่งครับขอดูป่าจริงครับ ขอเปิ้ลมาไก่นะครับอันนี้ถ้าบอกปูนี่สิป่าแน่นอนบอรุดบอกปูนี่ โอ้ไซโบไซโบ ขอบคุณครับ มาดูครับผลงานของปลาวันนี้นะครับผม นี่ครับทีมงานครับ โอ้ ท่อ วันนี้ น้ำพอแห้งครับ <laughs> อันนี้คือทีมงานนะครับ นี่หลิวดอยสะเก็ตนะครับ แรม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  อยู่ข้างๆครับพ่อเอกนะครับพ่อเอกก็พอได้อยู่ นิดหน่อย สำหรับผลงานของพ่อเอกตอนนี้นะครับเหลือตัวอี้นะครับ ที่เหลือเอาไปจำหน่ายก่อนแล้วนะครับ <laughs> โอเคได้ป่าต้นครับเหลือป่าต้น มีความพยายามที่จะกลับบ้านนะครับ
ก็นึกว่าเกมเพ่
อันนี้
เออเอาป่าไปเอาป่าใส่นั่นเลยสองตัวนะ
บัจเจไอเอคนเดิมนะครับอันนี้ครับ
ระวังไอ้
ไอเอคนเดิมนี่จะบอกกลับบ้านเวลานี้นะครับ
เนี่ยผมอยู่แม่เรา
เบอร์เบอร์เหมือนกันนะครับผมเบอร์เบอร์เหมือนกันนะครับผม อย่ามาเบาเซลครับ เบอร์เบอร์ครับ โอเคครับวันนี้พ่อเอกจะกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนิดหน่อยนะครับได้ปลา ประมาณ7ตัว8ตัวนะครับก็ให้เมียเอาไปขายเรียบร้อย <laughs> แปรสภาพนะครับวันนี้ก็ถือว่าม่วนนะครับคันกับ300 บาทนะครับ ถือว่า ได้กำไรนิดหน่อยนะครับกับ ม่วนครับสำหรับบ่ออันยายเดือนนะครับ เนี่ย หลายๆท่านก็ออกไปกันแล้วนะครับพ่อเอกก็มาเอารถเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ไอ้เปิ้ลกำลังจะมาเอาป่าครับ จะปิกบ้านนะครับจะปิกบ้าน เดี๋ยวต้องดูครับต้องดูผลงาน โอ้ใส่ใหญ่ด่ะ ใหญ่ด่ะอันนี้ก็จะลวดกลับบ้านเลยเนาะโอเคครับ พ่อเอกก็จะกลับบ้านเหมือนกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อเอกด้วยนะครับ วันนี้ถือว่า ได้ป่าครับ <laughs> กูเตือนมันปาม <laughs> โอเคครับ บ๊ายบายครับ